ดูท่าการฆ่าตัวตายที่บ้านคงจะยากหน่อย ออกไปข้างนอกดีกว่า แต่อุบัติเหตุทางรถยนต์ดูจะนองเลือดเกินไป กระโดดตึกเขาก็กลัวความสูง ยิงหัวตัวเองก็กลัวเจ็บ คิดอยู่นาน สุดท้ายเลยตัดสินใจจะกระโดดน้ำ แต่พอไปถึงที่ก็ยังช้ากว่าคนอื่นอีก มีคุณลุงคนหนึ่งกระโดดลงไปก่อนแล้ว ซือเลิงอยากเข้าไปดูใกล้ๆ เพื่อจะได้เรียนรู้เทคนิคบ้าง แต่บังเอิญไปเจอนามบัตรใบหนึ่ง นามบัตรนี้เป็นของบริษัทรับจัดการอุบัติเหตุ และเจ้าของก็คือเขา มิสเตอร์โจน เขาสืบประวัติซือเลิงทันที และรู้ว่าร่ำรวยมาก จึงรีบเข้ามาประจบประแจง
Mr.
มิสเตอร์ซือเลิง
O'Sullivan, if I were to tell you we were a travel agency
ถ้าผมบอกว่าพวกเราเป็นบริษัททัวร์ ที่มอบการเดินทางครั้งเดียวใน
offering a once-in-a-lifetime journey, a swift, safe, comfortable passage to the ultimate of destinations, would that be of interest to you?
ชีวิต พาคุณไป ถึงจุดหมายปลายทางสุดท้าย อย่างรวดเร็ว ปลอดภัยและสบายใจ คุณสนใจไหม ครับ ดูมืออาชีพดีซือเลิงเห็นว่าลูกค้าของที่นี่ก็มีไม่น้อย อย่างคู่สามีภรรยาที่เป็นมะเร็ง พวกเขาเลือกวิธีแก๊สรั่ว ส่วนคู่สูงวัยที่ชอบสนุกสนาน แต่แก่ตัวลงแล้วไม่อยากเป็นภาระลูกหลาน ก็เลือก